สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสี่ลาวเช้านะครับผมนอกจากจะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับค่อยตามนะครับพี่เนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับหรือว่าเพื่อนเก่านะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับอยู่บ้านเก่าเนาะดวงไม่เฮงไม่ปังอยากลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่เนาะเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าลาวextraน่าจะมาอยู่นะครับ ลาวประตูชัยนะครับผมให้ศูนย์กับสี่นะครับรูดศูนย์นะครับศูนย์ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่พี่ ศูนย์มาอยู่ข้างหน้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับผม ของเราไม่มีเราเน้นศูนย์ หนึ่งกับสี่ หนึ่งเขาออกแปด หนึ่งนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ สามตัวก็ผิดตัวเดียวเนาะอันนี้ศูนย์ แปด หนึ่งอันนี้สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับผิดเลขสี่กับเลขแปด ส่วนลาวสันติภาพให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออก เก้า สาม สี่กับสี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่งของเราไม่มีนะครับใครวิ่งรูดที่หนึ่งเข้าไปที่สี่ หนึ่งนะครับ เป็นแบบนี้ตลอดเนาะพี่ๆเนาะถ้าเกิดใครติดตามผมนะครับเน้นหนึ่ง สามก็ <laughs> นี่ครับเขาออกสี่ หนึ่ง เนาะถ้าไปตัวอื่นจะไม่ว่านะครับแต่เขาเฉียดเฉียดแต้มเดียวอะไรประมาณเนี้ยมาบ่อยแบบนี้มาบ่อยนะครับ ทำไมไม่มาให้เราตรงๆเนาะอืมแปลกนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมจะเป็น ประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวผมให้สองกับหกไปนะครับผลที่ออกเก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สามนะครับอันนี้ หลุดนะครับพี่ๆอันนี้ไม่มาเนาะนะครับผมรอบนี้หลุดนะครับ หลักเจ็ดก็ให้อยู่นะครับหก เจ็ด สอง เจ็ดนะครับเข้าหนึ่ง เจ็ด ส่วนลาวextraนะครับผมให้วิ่งเก้ารูดห้านะครับผลที่ออกสอง เก้า ห้ากับ ห้า สี่นะครับพี่ใครรูดที่ห้าในรอบนี้เด้งบนเด้งล่างเนาะ เข้าไปที่เก้า ห้าแล้วก็ห้า สี่นะครับเข้าเป็นตัวเจาะเนาะห้า สี่ตรงๆแล้วก็ เก้ากับห้ามาคู่กันนะครับก็ยินดีกับพี่พี่สมาชิกด้วยนะครับเนาะในรอบลาวextraเนี่ยก็ถือว่ามาแบบ เด้งกระจายเลยนะครับ ส่วนในทางของนะครับเช้าวันที่นะครับเช้าวันที่ยี่สิบสามเนาะ นะครับ ผมก็จะหลงวันที่เรื่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าเป็นแนวทางรอบเช้าเนาะ ในรอบเช้านะครับยี่สิบสาม ในรอบแรกนะครับผมในรอบแรกลาวประตูชัยนะครับผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับพี่ๆสายรูดนะครับ สายรูดให้ไปที่ เลขหกนะครับผม ศูนย์ หนึ่งนะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะครับ หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดนะครับผมเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์หกแปดนะครับ ปากกาก็เพิ่งซื้อมาจะหมดอีกแล้วนะครับพี่ๆเนาะหมดเร็วจังนะครับ หกแปดนะครับศูนย์แปดแล้วก็หกเจ็ดนะครับผม อันนี้ลาวประตูชัยนะครับตีห้าสี่สิบห้านะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับลาวสันติภาพผมให้ไปที่ เลขสามแล้วก็เลขเก้านะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าหนึ่ง นะครับ เก้าสี่ เก้าแปด สามหนึ่ง สาม สี่แปดนะครับ ไม่เป็นไรเนาะได้เขียนแล้วจะเขียนสามแปดนะครับพี่ เอายังไงดีนะครับเนาะ อันนี้ผมก็จะเขียนสามแปดนะครับ สามตัวนะครับสามตัวผมให้ไปที่ สาม เก้าแปดนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับเราได้เขียนไปแล้วเนาะถ้าเกิดใครชอบสามแปดก็อย่าลืมตามด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผม ลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับชื่นชอบรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับอีกหน้านะครับอีกหน้าจะเป็น อีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวนะครับประชาชนลาวผมได้เลขหกแล้วก็เลขสองนะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสองนะครับผม สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ดนะครับ หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่หนึ่ง สอง เจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับ อันนี้ประชาชนลาวนะครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้าเนาะ ส่วนลาว extra นะครับ แปดโมงครึ่ง ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขสี่นะครับพี่พี่ สายรูดนะครับสายรูดนี้ผมให้ไปที่เลขสี่นะครับ ให้ไปที่เลขสี่ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้านะครับ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เก้านะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ นี่เลยนะครับพี่ๆ เนาะ ประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับชื่นชอบยังไงก็อย่างที่บอกลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้มาเด้งๆทั้งสี่รอบก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่ติดตามรับชมแนวทางนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ